มาในวันนี้ก็หาความรู้เพื่อนำไปดูแล ในส่วนที่ปลูกไม่ใช่ปลูกไว้ครับ
ก็นี่ปรึกษา
กราบเรียนท่านอาจารย์พินิจนะคะ อาจารย์ปราโมทอาจารย์สุจินต์แล้วก็ได้ทำโครงงานพัฒนาอาชีพนวดไทยของเราค่ะ จากเป็น
หวานมันอร่อย
ไอ้นี้ต้นนี้
แล้วมันไม่ใช่เป็นควรหรือว่าเป็น
ท่านสุรินทร์เนี่ยที่ชื่อว่า โครงงาน สวนทุเรียนฟอสซิล
แกะมาลูกแรกก็เก็บมา ทำไมมันเนื้อมันเยอะ รสชาติมัน จะแห้งอร่อยเนื้อเยอะ
เหลืองอลามเนื้อแห้ง
อาจารย์ต้องทำหน้าอร่อยนะ
หวานมัน หวานมันจริงๆได้ยังอ่ะครับไม่หวาน ว้าว อร่อยไม่เชื่อต้องลอง
แล้วเมื่อกี้มี
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่
ที่ใครแล้วเมื่อกี้
มันต้องอย่างนี้
โอ้อิ่มเอมมากเกินความเป็นจริงที่ตั้งใจไว้นะครับมันอร่อยแล้วก็หวานมันข้างนอกเนี่ยไม่เปียก มันแห้งข้างในนุ่ม รสชาติหวานมันสุดยอดครับ
ปลูกแรกๆนั่นคือทุเรียนของบางนี่คือปลูกใช้พันธุ์อะไรฮะ
คือที่ปลูกแรกๆก็คือจะใช้เม็ดทุเรียนธรรมดา ที่กินที่ซื้อแล้วก็มากิน ซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็น ตั้งแต่พ่อ แล้วก็มาปลูก เป็นปลูกเป็นเม็ดไม่ได้เป็นต้นพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์ที่ซื้อ
อ๋อใช้แบบเม็ดธรรมดาโยนทิ้งอย่างนี้
ครับผม
แล้วทีนี้คือกี่ปีกว่าจะได้กินได้ต้นนี้
ต้นแรกที่ปลูกประมาณ8 ปี ได้ผล
พอเราได้กินลูกแรกนั้นคือเรามีความรู้สึกเอะใจยังไงไหมต่อเมื่อเราเห็น เนื้อทุเรียนของเราต้นนี้
ก็คือ พอได้กินปีแรก ก็แกะออกมา ก็เอะใจเหมือนกันเอ๊ะทำไมนะ ธรรมดาทุเรียนถ้าปลูกกับเม็ด มันจะเนื้อมันจะน้อย แล้วก็รสชาติก็มัน จะไม่ค่อยอร่อย แต่พอแกะต้นนี้ออกมา เอ๊ะมันอร่อยเป็นพิเศษ ก็ยังสงสัยอยู่เลยเอ๊ะทำไมนะ ทุเรียนบ้านถึงอร่อยขนาดนี้ ก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันครับ
เนื้อข้างในเป็นยังไงบ้าง
เนื้อข้างในมีเส้นใย แล้วก็ ออกจะมันรสชาติออกจะมันละลายในปาก เป็นสีเหลืองครับเนื้อเป็นสีเหลือง
แล้วเม็ด
เม็ดลีบ
เหมือนหมอนทองเลย
ครับ
ต่างกันไหมกับหมอนทอง
เม็ดถ้าจะใหญ่ก็ใหญ่กว่านิดหน่อย